สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคน Good evening everybody. This is Thailand Map. Thailand is my country and I live there. So welcome back to my channel, the channel which is sharing about my English experience to everyone, especially for the beginner who practice about English. And I hope that you will enjoy with my videos. ครับเพื่อนๆก็มาพบกันเช่นเคยนะครับกับช่วงของนายล่าพา Speak English นั่นเองนะครับสำหรับในคลิปนี้นะฮะเราก็อยู่ในหัวข้อของความชอบของคนเรานะฮะความชอบของคนเราก็จะมีหลายระดับนะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะให้เห็นความแตกต่างระหว่างสองคำด้วยกันก็คือคำว่า like กับ fovorite นะครับว่ามีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างการใช้คำสองคำนี้นะครับ คือคำว่า like กับคำว่า fovorite นั่นเองนะครับ เชิญครับ จีทำอะไรอยู่ครับ
ผมกำลังวาดรูปอยู่ครับ
อืมน่ากำลังถ่ายวิดีโอ รูปอะไรครับเนี่ย
รูปธรรมชาติครับ
อ๋อ มันต้องใช้สีด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเสียครับ ถ้าเกิดภาษาอังกฤษนี่จะพูดสีพวกนี้ได้ไหมเนี่ย อ่า นี่สีน้ำเงิน ภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ
Blue.
Blue very good อันนี้สีสีเหลืองไอ้ยสีส้ม ภาษาอังกฤษว่าไง
Orange.
Orange very good อันนี้สีเหลืองครับ
Yellow.
Yellow very good อันนี้สีเขียว
Green.
Green very good อันนี้สีแดง
Um,
Red
red.
นะ red ใช่ไหมโอเค ทีนี้มันมีอยู่สองประโยคนะ มีคำว่าชอบกับชอบมากที่สุดนะสิครับ
ครับ
อ่าเดี๋ยวเราจะแนะนำว่าถ้าเกิดเราชอบเนี่ยเราสามารถชอบได้หลายสีใช่ไหมสีชอบสีอะไรบ้างอ่ะให้เลือกเนี่ย
ชอบนี้
อ่ามีสีน้ำเงิน
นี่
มีสีเหลือง แล้วก็มี
นี่
มีสีแดงด้วยนะ โอเค มีสามสีที่ชอบสมมุตินะฮะอาสิก็พูดอ่าถ้าสมมติว่าเราชอบเราก็จะบอกว่า I like พูดที่ I like
I like
red
red,
blue
blue,
and yellow
and yellow.
อ่าพูดประโยคยาวนะ I like red blue and yellow
I like red, blue, and yellow.
Very good อีกรอบหนึ่งคนเดียวนี่ฮะ I like
I like red, blue, and yellow.
Oh very good ทีนี้ถ้าเกิดนะมันมีอีกคำหนึ่งที่ถ้าสมมติว่าเราบอกว่าเป็นสีที่เราชอบมากที่สุดเราใช้อีกคำหนึ่งก็คือ my favorite color นะ
My favorite color.
อ่าสีที่ชอบมากที่สุดนี่เป็นสีอะไรครับสามสี
Mm, blue.
เออเอาพวกนี้ออกนะโอเคเราทำประโยคนะครับ My favorite color is blue
My favorite is color is blue.
เออดีมากนะครับ My favorite color is blue
My favorite color is blue.
เย้ที่เก่งมากเลยเยี่ยมมากครับบ๊ายบาย
Yeah. Bye bye.